สรุปผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับ วันนี้มาสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับ สิบ คู่นะครับ ในลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ คู่แรกนะครับโบฮีเมียนพบกับสลิโกโรเวอร์นะครับ จบสกอร์ด้วย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ คู่ที่สองนะครับเดอร์รี่ซิตี้นะครับพบกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับ เดอร์รี่ซิตี้เอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ คู่ที่สามนะครับกัตเวย์ยูไนเต็ดพบกับเซลบอนนะครับ จบเกมด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ คู่ที่สี่นะครับคอกซิตี้พบกับเซนต์แพทริกนะครับ จบสกอร์ด้วย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ต่อไปมาดูในลีกฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ คู่แรกนะครับกานิตันเฮลซิงกินะครับ พบกับอินเตอร์ตูคูนะครับ จบสกอร์ด้วย สอง ประตูต่อ สอง นะครับ คู่ที่สองนะครับ คูพีเอสพบกับ เอส เจ เค เฮลซิงกินะครับ คูพีเอสเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ต่อไปมาดูในลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับ คู่แรกนะครับ เอ เค อคูเลลี่นะครับ พบกับวาลูเรยาวิกนะครับ วาลูเรยาวิกเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สอง นะครับ คู่ที่สองนะครับ เซนจานานพบกับเบดับลินนะครับ เบดับลินเอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ต่อไปมาดูในลีกเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่แรกนะครับโมลาเดโนนะครับ พบกับสโมกอนนะครับ โมลาเดโนเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตู สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ คู่ที่สองนะครับ เอส ซี มินนะครับ พบกับ ซาลาเวียโมซีนะครับ จบสกอร์ด้วย สอง ประตูต่อ สอง นะครับ สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับ สามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ ที หนึ่ง หนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ